สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆมีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราเนี่ยได้แชร์เรื่องของการลดความเครียดความกังวลในยามเช้าใช่ไหมคะ ทีนี้นั่นคือเป็นวิธีคิดเนาะที่ทำให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติว่าอ๋อฉันจะต้องจูนคลื่นให้ตรงนะคะ เป็นการจูนคลื่นแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะเต้ยจะมาแชร์อีกหนึ่งวิธีการนะคะ ในการลดความกังวลนะคะ หรือว่าวางความเครียดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อทำให้เราในยามเช้านะคะ รู้สึกใจเบาค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีของการหายใจที่ทำให้เราอะค่ะ อยู่ในพลังงานที่เบาสบายนะคะ โดยเราจะใช้วิธีการหายใจนะคะ ซึ่งวิธีการหายใจที่ได้จะแชร์แล้วก็แบ่งปันกับทุกคนนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่ได้จะทำตลอด แล้วก็จริงๆอ่ะไม่ได้ทำเฉพาะตอนช่วงเช้านะคะ เราสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าช่วงไหนก็แล้วแต่ที่คุณมีความกังวลนะคะ หรือว่ามีความเครียดนะคะ มีความรู้สึกที่ไม่ได้เบาสบายนะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้เทคนิคการหายใจนี้นะคะ ได้ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ วิธีการหายใจนะคะ มีเพียงแค่หายใจเข้ากลั้นหายใจ และก็หายใจออกนะคะ วิธีการก็คือเราจะหายใจเข้านับสี่ กลั้นหายใจนับเจ็ดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายใจออกช้าๆนับแปดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น สี่ เจ็ด แปด นะคะ ทุกคนลองพูดพร้อมกันสิ วิธีการหายใจนะคะ สี่ เจ็ด แปด สี่ คือหายใจเข้านะคะ ตอนที่เราหายใจเข้านะคะ ก็เหมือนกับการที่เราอะค่ะ หายใจ ดึงดูดพลังงานดีๆเข้าไปนับสี่ และกลั้นหายใจไว้คือการที่เราหยุดให้ใจของเราได้พักนะ หยุดพักนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วตอนที่เราหายใจออกค่ะ นับแปดเนี่ย เป็นความรู้สึกที่เราเนี่ย หายใจเอาสิ่งที่มันหนักๆ เครียดๆ หน่วงๆ ความกังวลต่างๆ ปัญหาต่างๆนะคะ ออกไปกับลมหายใจของเรานะคะ ให้เราเนี่ยเซตพลังงานตัวเอง ทุกๆครั้งที่เรารู้สึกมีความกังวล มีความหนัก มีความเครียด หรือบางทีอาจจะไม่ได้มีความเครียดหรือความกังวลอะไร แต่เรารู้สึกหนักๆอ่ะ รู้สึกอะไรไม่รู้ รู้สึกเหมือนกับเราไม่เบาสบาย ก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ เทคนิคในการหายใจนี้ เพื่อ reset ตัวเองได้นะ สำหรับเต้ยมันคือการ reset นะคะ เป็นการปรับสมดุลระบบประสาทและสมองของเราค่ะ เพื่อทำให้เรานะคะ เหมือนกลับมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่ fresh นะคะ แล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในทุกๆอย่างช่วงเวลาทำงานเวลาที่ได้แบบประชุม หรือว่าคุยงานหรือบางทีแบบโอ้ปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะ reset ตัวเองนะคะ ก็ใช้การหายใจแบบนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน ทุกคนลองมาทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้านับสี่ กลั้นหายใจนับเจ็ด และหายใจออกนับแปดค่ะอ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้าทางจมูกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นหายใจนับเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และค่อยๆหายใจออกทางปากเบาๆช้าๆนับแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาให้หมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวได้ทำพร้อมทุกคนนะคะ แล้วก็นับ สี่ เจ็ด แปด แบบนี้นะ โอเคนะ หายใจเข้าทางจมูกนับ สี่ ให้เต็มท้องเลยนะ ให้เต็มปอดท้องป่องเลยนะคะ แล้วก็กลั้นหายใจนับ เจ็ด และหายใจออกทางปากเบาๆช้าๆ นับ แปด ค่ะ เริ่มเลยค่ะ หายใจเข้าทางจมูกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นหายใจนับ เจ็ด ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และค่อยๆหายใจออกทางปากเบาๆช้าๆนับแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้สึกยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะเพราะว่าเทคนิคนี้นะคะเต้ยเชื่อว่าถ้าหากว่าเราได้ลองทำไปพร้อมกันเมื่อสักครู่คุณจะรู้สึกเลยว่าเออมันเหมือนแบบบางคนนะไม่เคยทำนะจะรู้สึกว่าสมองอ่ะมันมีอะไรแบบแป๊บๆๆนิดนึงนะคะมันจะเป็นประมาณว่าอารมณ์ของคลื่นสมองเรามันจะมีแบบคลื่นไฟฟ้าอยู่ในตัวเราอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างค่ะซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะคะถือว่าเป็นสภาวะปกติซึ่งเราอาจจะไม่เคยจูนคลื่นนี้ไงมันเป็นคลื่นของความถ่ายเทรีเซ็ตปรับสมดุลนะคะการหายใจเข้าไปของเราเนี่ยเราจินตนาการนะเราคิดว่าเนี่ยคือพลังงานของความสมดุลพลังงานของความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆทั้งหมดนะที่ฉันหายใจเข้าไปตอนนี้คือแบบเรามองไว้แล้วว่ามันคือเป็น good vibe good vibration นะหายใจเข้าการหายใจหยุดให้หัวใจเราได้พักเจ็ดวินาทีแล้วก็สิ่งที่หายใจออกทางปากเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ่ายเทของเสียออก นะถ่ายเทคาร์บอนถ่ายเทของเสียออกไป ค่อยๆเอาออกอย่างเบาสบายนะคะแล้วทำอย่างเงี้ยทุกคนลองทำดูค่ะแบบว่าไม่ต้องใช้ช่วงเวลานานในการทำนะคะลองดูว่าเราทำแล้วอยู่กับตัวเองได้กี่ครั้งกี่รอบแล้วกันนะคือถ้าเกิดว่าจะให้เซตก็คือทำได้แปดรอบเนี่ยก็เก่งแล้วเมื่อกี้ได้พาทุกคนทำสองรอบใช่ไหมทำได้แปดรอบคุณก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงละหรือบางทีคุณแบบทำงานออฟฟิศนั่งยาวๆนานๆอย่างเงี้ยคุณก็แค่ลุกขึ้นนะแล้วก็ลองเดินไปที่หน้าต่างนะแล้วก็อาจจะแบบมองเห็นต้นไม้สีเขียวมองเห็นธรรมชาติมองเห็นแบบอะไรที่มันเอ่อไม่ใช่หน้าจอของคุณอะแล้วก็ยืนหายใจแบบนี้ดู สักแปดรอบ หรือสิบห้ารอบ อย่างเงี้ยก็ได้นะลองทำดูค่ะแล้วคุณจะสังเกตเห็นนะคะว่าเออรู้สึกเลยว่าตอนที่คุณน่ะอยู่กับลมหายใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนับอย่างเดียวคือนับแค่ลมหายใจอ่ะไม่ได้มีสมองไปคิดด้านอื่นเลยอ่ะคุณกำลังนับลมหายใจของคุณอยู่อ่ะคุณกำลังโฟกัสตรงนี้อยู่อ่ะคุณจะเห็นเลยว่าณจุดนั้นณเวลานั้นอ่ะคุณจะรู้สึกโคตรเบาสบายเลยเหมือนเป็นการ reset ตัวเองแม้บางทีแบบฉันอาจจะนั่งทำงานมานานแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเอออยู่ดีๆรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกอยู่ดีๆรู้สึกแบบโคตรดีเลยอยู่ดีๆรู้สึกเฮ้ย เหมือนสนามพลังงานของตัวเองตอนนี้โคตรสมดุลแล้วก็พร้อมแล้วที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะก็เชื่อว่าเทคนิคนี้ในการหายใจที่แชร์ให้กับพวกเราในเช้าวันนี้นะคะทุกคนได้ลองทำไปด้วยกันแล้วเมื่อสักครู่คุณก็รู้สึกดีทันทีเช่นกันจริงไหมคะและสิ่งนี้นะคะถ้าหากว่าทำอย่างต่อเนื่องนะคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณลองทำดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเหมือนที่มันเกิดขึ้นกับเต้ยมาแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีค่ะ